อันนี้ก็ผลงานของลุงชาติเลยนะครับทำเองเลยนะครับ สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากเช่นเคยนะครับมาพบกับผมนะครับแขกนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านหนองเจ้าหัวตำบลบุโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ผมก็มารีวิวบ้านแล้วก็มาติดตั้งผ้าม่านให้กับลุงชาตินะครับยังไงก็ต้องขอบคุณลุงชาติด้วยครับที่อนุญาตให้รีวิวบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้ก็มีมูลค่าที่ 700,000 บาทนะครับลุงชาติก็สร้างด้วยตัวของลุงชาติเองแล้วก็เพื่อนอีก 2-3 คนนะครับส่วนใหญ่ลุงชาติจะสร้างเองสักประมาณ 80-90% นะครับนอกจากงานหนักๆงานใหญ่ๆนะครับที่จะมีทีมงานเพื่อนฝูงมาช่วยนะครับ ก็เดี๋ยวเบอร์ลุงชาติก็ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับถ้าใครสนใจผลงานของลุงชาติดูจากคลิปนี้ไปนะครับ บ้านหลังนี้ก็จะมีอยู่2ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำนะครับ1ห้องครัว1ห้องโถงใหญ่นะครับ1โรงจอดรถแล้วก็มี1เฉลียงหน้าบ้านนะครับเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับหลังคาก็3 step นะครับอย่างที่เห็นนะครับนี่นะครับผมก็บ้านนี้ค่อนข้างก็จะแคบหน่อยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเดินชมข้างบ้านลำบากหน่อยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ หน้าก็จะกว้างอยู่ที่6เมตรนะครับ ล็อกนี้กว้างอยู่ที่2เมตรนะครับล็อกนี้กว้างอยู่ที่4เมตรนะครับรวมเป็น6เมตรนะครับ และส่วนของตัวบ้านก็จะสูงอยู่ที่70เซนติเมตรนะครับ ก็จะยกสูงนะครับตรงนี้เป็น ทางขึ้นประตูบ้านนะครับเป็นเฉลียงระเบียงหน้าบ้านไปด้วยนะครับเราระเบียงเราบันไดก็เป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถนะครับ อันนี้ก็จะลึกอยู่ที่5เมตรนะครับกว้าง2เมตร20เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้จะกว้างอยู่ที่2เมตร80นะครับลึก5เมตรนะครับ บันไดก็จะเป็นบันได จมูกอลูมิเนียมนะครับ ทุกขั้นเลยครับกันลื่น ครับบุด้วย กระเบื้องปูพื้นขนาด40x40 ผิวหยาบนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันข้างในกันนะครับ อันนี้ก็ผลงานของลุงชาติเลยนะครับทำเองเลยนะครับ เดี๋ยวดูเสาเลยนะครับ เสาตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะครับ เป็นเสาตกแต่งนะครับ เสาตกแต่งโชว์นะครับ ก็จะมีโคมไฟส่องบนล่างนะครับ เป็นโคมไฟกิ่งนะครับ ก็จะเป็นการ ตกแต่งเสาด้วยกระเบื้องบุผนังนะครับ ลายผิวนูนนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มุมก็จะเก็บด้วย จมูก PVC นะครับ ยาแนวด้วยสีขาวนะครับ ฝ้าก็เป็นฝ้าระแนงนะครับ โคมไฟดาวไลท์4โคมนะครับ โคมไฟซาลาเปา1ดวงนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีสเปค ขนาดอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ 6 เมตรคูณ5 เมตรนะครับ อันนี้5 เมตรนะครับ5 เมตร ด้านหน้า6 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับ ประตูนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่2 คูณ 2 เมตรนะครับ เป็นประตูอลูมิเนียมนะครับ สีน้ำตาลนะครับ กระจกใสเขียวนะครับ เลื่อนสลับซ้ายขวานะครับ วันนี้ก็มาติดตั้งผ้าม่านด้วยนะครับ แล้วก็มารีวิวบ้านด้วยนะครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องโถงนะครับ ลึกมากเลยนะครับ มีขนาดอยู่ที่2 เมตร 30นะครับ กว้าง2 เมตร 30 ลึกประมาณ6 เมตร 50นะครับ ก็ พื้นก็จะปูด้วยกระเบื้องขนาด60 คูณ 60นะครับ เป็นกระเบื้องทั่วไปนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องโถงนะครับของตัวบ้านนะครับ นี่ครับฝ้าหลุมนะครับ สวยงามมากครับ ฝ้าหลุมนะครับ ขนาดลึกมากเลยครับ ประมาณ20 เซนติเมตรเลยนะครับ ขนาดความลึกของหลุมนะครับ ก็จะมีโคมไฟซาลาเปานะครับ อยู่ตรงกลาง2โคมนะครับ แล้วก็โคมไฟ LED นะครับ อยู่ด้านข้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องโถงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องแรกของตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็นประตูบานไม้นะครับ วงกบไม้นะครับ ขนาด90 สูง 2 เมตรนะครับ ห้องนี้จะมีขนาดอยู่ที่4 คูณ 3 เมตร 50นะครับ ตอนนี้ทีมงานติดผ้าม่านก็กำลังติดตั้งม่านอยู่นะครับ ห้องนอนนี้ก็จะมีฝ้าหลุมเช่นเดียวกันนะครับ โอ้เป็นห้องนอนที่มี การตกแต่งหลุมที่ มีหลายมุมมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ มีตั้งหลายมุมเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ หน้าต่างอลูมิเนียมนะครับ บานเลื่อน มีอยู่2ช่องนะครับ กระเบื้องปูพื้น60 x 60นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องแรกนะครับห้องนอนห้องที่2นะครับมีขนาดอยู่ที่4 คูณ 3 เมตรนะครับห้องนี้จะเล็กลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ detail เดียวกันเลยนะครับประตูบานไม้นะครับขนาด90สูง2 เมตรนะครับ ก็ทาสีย้อมไม้นะครับ นี่เราเข้าไปได้ครับเพราะว่ายังไม่มีช่างมาทำงานนะครับ ก็จะมีปลั๊กใช้สอยเยอะมากเลยนะครับมีทุกมุมของตัวบ้านเลยนะครับ ห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างบานเลื่อนอยู่ช่องเดียวนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับกระจกใสเขียวนะครับเป็นลายไม้นะครับในส่วนของอลูมิเนียมนะครับเป็นลายไม้นะครับ บัวก็เป็นบัว PVC นะครับลายไม้นะครับขนาดความสูงอยู่ที่10 เซนนะครับ กระเบื้องขนาด60 คูณ 60นะครับ ปลั๊กใช้สอยนะครับมีอยู่ทุกจุดเลยนะครับ1จุด2จุด3จุด4จุดครับนี่มีครบทุกมุมของตัวบ้านเลยนะครับ แล้วก็มีสวิตช์เปิดไฟนะครับ ห้องนี้จะไม่มีฝ้าหลุมนะครับจะเป็นไฟดาวไลท์อย่างเดียวนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของห้องครัวของตัวบ้านนะครับ ก็จะมีประตูกั้นนะครับระหว่างห้องโถงกับห้องครัวนะครับ ก็เป็นประตูบานลูกฟักนะครับประตูไม้นะครับขนาด90สูง2เมตรนะครับ ก็จะต่ำตัวบ้านประมาณ5เซนติเมตรนะครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องครัวนะครับ อันนี้ก็ลุงชาติก็สร้างเองนะครับผมลุงชาติก็เป็น น้องของเจ้าของบ้านนะครับ ก็สร้างให้น้องนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเบอร์โทรเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ตัว L นะครับ อันนี้เป็น บานซิงค์คู่เป็น PVC นะครับ บานซิงค์คู่ PVC นะครับบานซิงค์คู่ PVC นะครับความสูงอยู่ที่90นะครับเคาน์เตอร์นะครับตกแต่งด้วยกระเบื้องนะครับ ผิวหยาบนะครับลาย หินนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นคิ้ว PVC นะครับอันนี้จะเป็นคิ้วสแตนเลสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องนะครับ ลายหินอ่อนนะครับ ในส่วนของท็อปปิ้งของเคาน์เตอร์นะครับ อันนี้เป็นซิงค์ล้างจานนะครับแบบ1หลุมนะครับ หน้าต่างอลูมิเนียมนะครับ บานเลื่อนนะครับ มีอยู่2ช่องนะครับ2ด้านนะครับสวยงามมากครับ ต่อไปเราดูส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำมีอยู่ห้องเดียวนะครับเป็นห้องน้ำรวมนะครับจะอยู่ถัดจาก ห้องครัวนะครับ อันนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 1.80 เมตรนะครับ คูณ1.50 เมตรนะครับ ดูแต่ประตูเลยนะครับอันนี้ก็เป็นประตู PVC นะครับ ลูกบิด ทั่วไปนะครับก็อันนี้ก็จะเป็น บานพับผีเสื้อนะครับ ก็จะมีชักโครกนะครับแบบทูพีซนะครับถังน้ำกับโถนั่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือนะครับแบบชนิดแขวนบนผนังนะครับกระเบื้อง ผนังก็จะบุด้วยกระเบื้องบุผนังนะครับขนาด20 คูณ 40นะครับบุในแนวตั้งนะครับ พื้นก็เป็นพื้นผิวหยาบนะครับขนาด40 คูณ 40นะครับ หน้าต่างบานกระทุ้งเป็นช่องระบายอากาศนะครับ ฝ้านะครับฉาบเรียบ ดาวไลท์ LED ดาวไลท์ หลอดไฟนะครับขนาด4นิ้วนะครับ1โคมนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำในตัวของตัวบ้านนะครับห้องน้ำรวมนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของทางออกไปยังหลังบ้านนะครับก็เป็นทางช่อง เดินลงไปหลังบ้านนะครับก็มีประตูบานลูกฟักนะครับ ไม้นะครับขนาด90สูง2เมตรนะครับ มีบันไดลงไปด้านหลังบ้านอยู่ประมาณ3ขั้นนะครับ จมูกบันได PVC ทุกขั้นเลยนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของหลังบ้านแล้วนะครับโซนซักล้างนะครับ ก็จะมีเสาตกแต่งอีกนะครับอยู่ด้านหลังบ้านนะครับ มีระแนงไม้เทียบนะครับ ฝ้ารูระบายอากาศนะครับ ในส่วนของฝ้าด้านนอกของตัวบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระแนงนะครับ ระแนงตกแต่งแล้วก็กันแสงแดดกันฝนสาดได้ด้วยนะครับ ลุงเบอร์โทรอะไรครับเบอร์อะไรครับ
097ผม
097
แล้วก็116
116
1811
1811ลุงชาติเนาะ ครับ มีอะไรก็โทรมานะครับลุงชาตินะครับ